สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้มาขายของนะคะ มาเปิดท้ายขายของ ขายของมือสอง ตอนนี้ก็เวลากี่โมงแล้วล่ะ คิดว่าน่าจะ9โมงได้แล้วมั้ง <coughs> พร้อมแล้วนะคะ พร้อมที่จะขายแล้วนะคะ รออย่างเดียวคือรอลูกค้านะคะ รอเก็บเงินจากลูกค้านะคะ เมื่อไหร่ลูกค้าจะมาวันนี้อากาศดีอาจจะตื่นสายๆกันเพราะเป็นวันอาทิตย์นะคะ เพื่อนๆค่ะ มาช่วยกันขายของดีกว่า เดี๋ยววันนี้รอรุ้นนะคะ อันนี้หน้าบ้าน ไอ้หลังบ้านค่ะ หลังบ้าน เปิดขายหน้าบ้านนะคะ สบายๆครั้งแรก